สวัสดี ผมวัยรุ่นป้ายแดง ออกรถอีซูซุทั้งทีก็แฮปปี้ ได้ไม่นาน
สิ่งนี้จะช่วยเจ้าได้
MYISUZU แอปเดียวที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะ เช็คข้อมูลรถอีซูซุของคุณ แจ้งเตือนการเข้าศูนย์เช็คระยะ หรือจะนัดหมายดูค่าใช้จ่ายก็ทำได้ง่ายๆผ่านแอป เช็คราคาครั้งถัดไป แถมยิ่งเข้าก็ยิ่งคุ้ม ได้ส่วนลดอีกเพียบ แจ้งเตือนการต่อประกันและภาษี หรือชำระค่างวดได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน เล่นแอปนี้ก็ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะเรามี Isuzu My Circle ฟีเจอร์สำหรับคนรัก isuzu ให้คุณได้มาแชร์ประสบการณ์ระหว่างผู้ใช้ isuzu หรือจะตั้งกระดานสนทนาสอบถามปัญหาต่างๆ หาไอเดียแต่งรถก็มาถามได้ในนี้เลย
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งใน App Store และ Google Play Store อย่าลืมไปโหลดกันล่ะ
MYISUZU คลิกเดียวชีวิตง่ายขึ้นเยอะ